เที่ยวเนาะบัดนี้เพิ่นนะ
มาแต่เที่ยววัดเที่ยว
เจ้าก็ใช่
เออเออเออเราบ่เคยเห็นเนาะบ่เคยขี่รถไปไกล
เคยไปบ่เคยไปจักเทื่อ
อื
ไปไกลบ่มื้อนี้
ม
แล้วก็ยินพ่อเว้าแล้วก็ไปทำบุญแล้วก็เคยไปลิ้น จะไปเห็นได้บ่เคยเห็นจักเทื่อ
โอ้อยากไปเห็นที่บ่อนนั้นอยากไปหั่นบ่อื
แม่น แม่น
ม
พากันเมารถ
เมารถ
อ่าคือบ่ลมกามมาเกี้ยงนะ เอ้าเพิ่นว่าว่าเฮาสิยืนหัวลมก็มีแฮงเด้
อ้า หลายคนหลายคน
นี่บ่
อืมกามมาเกี้ยงน่ะแก้ให้เขาลมแหน่
มีแฮงแน่เนาะมีแฮงกว่ายาดมอีก
อืม ไปเที่ยวซินี่ไปหลายบ่อนบ่
บนน้ำยัง
ไปเที่ยว
น้ำยังก็ลูกปลา
ม่วนบ่ ฮะ ม่วน
เอายาลม
ม่วนม่วนคือหน้าเศร้าแท้ซะ
สบายดีดูสบายดีแล้วบ่ล่ะโอ
อ้ืมคนงาม
ยังได้อยู่
ไปจักบอนมื้อนี่
ไปวัด มหาวัดป่ามหาโชค
นะคะ
สวนน้
อืม
แต่ว่าเสียอย่างเดียวเมารถเนาะ
ไปดินน้ำก็ได้วินแล้วหมากมันเบาแปะเชื่อเลย
เมารถแน่บ่
เอารถ
กินน้ำพร้อมบ่
ไปดิน
นะ
ไปม่วนก็บ่ได้ม่วนได้เนาะคันเมารถนะ
ดินน้ำกลางเว้นบ่หนาวบ่
ไปหลายบ่อนหลายที่เนาะเมารถเฮาบ่รถเด้
เอาบ่
แม่น
มาแบบเมารถซัก
เมารถ
ม่วนอยู่บ่น้องปลาไปเที่ยวกะ บ่
ม่วน
เมารถนี่ก็ม่วนบ่
<laughs> เมาห้าค่ะแหล้วเนาะ
อืม
บ่ได้ม่วนเด้เมาห้าแหล้ว
เนาะ อืม
เมื่อยนั่งรถหลาย
จะไปแต่เช้าพู้นบ่
เจ้า
อ่าทางน้องเตี้ยเพิ่นได้ซะ
เออ
สบายดี
สบายดี อ่าเป็นอะไร
น้องเตี้ยจนห้างออก
แบบบ่เคยขี่รถบ่
บ่เคยขี่รถ
บ่เคยขี่รถนี่เชื่อ
บ่เคยจะเทื่อ
อืมเบิ่งน้องปลาคือสิเศร้าแฮงเนาะ
อ่าพอไปเลยล่ะ
โอ
สบาย้ดีเด้อ
อันนี้บ่
สบายด
โดีย
สบายดี
สบายด
สบายดีเด้อ
ี
อ่ามาเพาะกันพี่น้อง
จะได้กลับ
อืม
หลายผู้หลายคน
แล้วบ่ล่ะ โอ้อาโชคดีเด้อเดินเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ
โอเคเอาไปกันเด้อ โอเคเอาง่ายๆเด้อเดี๋ยวเราคุยเป็นอีกทีอ่ะสวัสดีเด้อลูกเด้อโอเคอ่ะสวัสดีเด้อแม่ โอเคเอาสวัสดี สวัสดีเด้อทุกคนอ่ะสวัสดี
โดยสบายดีสบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
กลับแล้ว
เอาคนกลับแล้วพี่น้องมาส่งน้อง
เอ้ยเนาะ
เพิ่นมาแต่
ปลาเพิ่นเนาะ
อืม
เพิ่นมาแต่ไทยบ่
มาแต่ไทยมาแต่ต่างประเทศหมดแหละ
เออ มาแต่ต่างประเทศ
พาน้องไป
แต่ว่าน้องปลามาแต่เที่ยวคือว่าเศร้าๆแท้น้องปลา
เที่ยวเนาะเพิ่นพาไปเที่ยวไปดิน
อืม สงสัยน้องปลาจะเพลียขี่รถหลายเนาะแม่
แบบ
คนบ่เคยไปใช่ยักเทื่อ
อืมบ่เคยไปทางใด
เป็นไงล่ะ เทสู้เทสาบแท้
อืม
สบายดีนะ เมารถบ่ไปตู้
เมารถเพลีย
เจ้าไรบ่ดี เจ้าว่าเจ้าว่าแต่เราโอเค
น้องเตี้ยจน
ถามเราเบิ่งดูบัดนี้
บ่นะ ถ้าเป็นยังไงจะคือยางยักเชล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 กินนี่ บ่
ตอน
เมารถบ่
อ่า บ่ายสี่โมงเนาะอ่าสบายดีล่ะ
โดย
อืม
คือสีเชียวแท้โมลี่
หน้าจนซีดละ เออ
เมารถ
ให้เมากูมูสามคนเถอะเจ้า
ดมซะ
หันหน้ามาพี่ล่ะหันหน้ามาหาไอ้พี่
ดมเปลือกมะเกี้ย
หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่
จะดมหมูมีมั้ยนะ
โอเค
เออ
ไปเฮาไซเพิ่นพาไปเฮาไซ พาไปเฮาไซล่ะ ยิ้มโคงบ่
อ่าของง่ายอัน
สวนน้ำสุรินทร์สวนน้ำสุรินทร์
ดมมึงดูเพราะยันแต่มัน
อืม
อ๋อรักษาหกเนาะ
อ๋อก็เกือบเกือบฮอดสวรรค์พุ่นแหล้ว
เกือบสวรรค์เนาะ
อืม
อ่าบ่ได้ฮอดทิมโขงบ่ เออโอเคเพิ่นขอโทษเด้อขอโทษเด้อหน้าจนแล้วยังๆคนเมาเหล้านี่กินนี่
ยางจนเซ่
เลย
เพลียเนาะ
บ่
เป็นอย่างเซ
ผู้นี้นักกูหมู่ว่าไหมโต
ย่างบ่ได้เลย
อ่า
อุ้มอุ้มไว้อยู่ในรถค่ะ
เออ อุ้มไว้อยู่
เมา
ตาเราจนบวมเนาะ
เนาะมันคิวดิ
แบบเพิ่นบ่เคยขี่จักเทื่อบ่
อืม
มันบ่เคยขี่
ตั้งตั้งอยากไปบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าแบบใด
เอา งินว้าวแล้วก็ตั้งอยากไปแต่เช้าก็ไปทำบุญ
อืม
อืม
ก็เลย
บ่อันผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
ทำบุญหาพ่อหาแม่
ผู้นี้ก็อยากไป
เออแล้วก็
เพราะว่าบ่เคยไปเด้เนาะ
ลูกเตี้ยนี่ก็ถือไปเป็นหมูลูกปลา
ถือถือเป็นหมู่
เจ้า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 
อืม
เออ
แล้วก็งินเพิ่นว่าว่าไปลิ้นน้ำแล้วก็อยากไปลิ้นน้ำพาเดียวไป
ก็ได้ดินบ่
ไปฮอดแล้วก็ลิ้นเลย
เออ
ลอยน้ำล่องๆบ่
ลอยแหละ
อ่า
ของคนบ่เคยไปอยากเถือกงินแล้วก็อยากไปแหละ
เจ้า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 
ตอนดินก็ว่าม่วนได้เนาะ
มวนแหละ
มาขึ้นรถเด้อโย่
บาดนี่ขึ้นรถมาอักลาก
เมารถติ
เมารถ
เมารถ
อันถ้าไปสัมวัดมหาโชคนี่บ่ได้เมาบ่
เลย
บ่บ่ได้เมา
บ่เมาอันนี้มันไกลเด้เนาะ
วัดมหาโศกกับบริไกลใกล้เนาะ
นี่มันไกล
เออมันบ่ไกลปานใดอันอยู่
อืม
โดย
ใกล้ๆนี้อันนี้
เลย
อันนี้ก็ถือว่าเลยไปไกล
เออ อ้วกจักเทื่อนะ สองเทื่อมีตู้เด้
บอกชอบเถื่อ
อ๋อ
ไม่รู้น้องปลาได้ล่ะ ไม่รู้จักเทื่อ
น้องปลาสาวๆเนาะ
แต่เบิ่งซึมๆเนาะ
เตียง ต่างจากเมื่อวานนี่หลายนี่ลงปลาเนาะ
ซึมๆ
เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้อง
เกิดเหตุบ่คาดคิดหลังจากไม่ทำบุญเนาะ
เรา
เกิดเหตุตลอดว่าดีเนาะ
โอ้ย
สูตรมาบุญ
กินข้าวกินน้ำมาดอกแล้วเนาะกินแล้วเนาะ
เออ
ยังบ่กินข้าวแรงแม่นะยังบ่หอดแรงพี่น้อง
<laughs> ยังเว้นอยู่
เออจะก็ว่าถือกี่ดอกเราบ่ได้กินข้าวแลง
โดย
ข้าวเที่ยงกินแล้วเนาะมันก็เลยเที่ยงแล้วเนาะเพิ่นพี่น้อง
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
โอเคเอ้า
เพิ่นเพลียเพิ่นนั่งรถหลาย
เพลียเนาะ
อากาศมันร้อนน้ำอีกเด้เนาะ
แม่น
ไปว่าบืนนะว่าสิพาไป
เอาใส่หัวแล้วบัดนี้
บ่ไปบัดนี้
อยากไปเที่ยวไสดิ
ใส่หัวแล้ว
สิพาไปเที่ยวมุกดาหารพู้นไปบ่
เออ
อืม
มามันสิบอกลากกูนี่บ่บ่ดี
ยันเข้าโรงพยาบาลมุกเลยคันไปครับ
จะใส่น้ำเกลืออยู่เนาะ
อ่า
เออ
ใส่น้ำเกลือ เอาเอามาเกี้ยงให้น้องเตี้ยเพิ่นยำน้ำแน่พ่อชื่นปาก
อืมกินผสมน้ำหักใช้มียาดมแน่
อย่าลม
น้องมียาดมบ่เดี๋ยวดม
มีอยู่
ลาบ่ดม
เอานำกัน
เราบ่ดม
เอาให้
นี่ละมีอยู่เด้เด้
อืม
เออแล้วเพิ่นมี
ได้ได้ใครอยู่ดอกลงจากรถเดี๋ยวได้ที่นี่มันกำลัง
อืมเดี๋ยวก็มันก็ค่อยบรรนั่นอืม
อ่าเดี๋ยวก็คืน
เมา
คือว่าแหละ
<laughs> เดี๋ยวก็คืน
แอร์เนาะ
น้องเพิ่นก็แค่กินเอเนาะ
ไปตู้ธรรมดาอยู่บ่เจ้าบ่ได้ห้างบ่ได้หยังบ่
ธรรมดา
แม่ตู้เก่งนะแม่ตู้เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าได้โทรศัพท์ใหม่พร้อมบ่หรือได้ iPhone บ่อ้าโธ่เอาหันได้ Apple หันดิ
โอ้ เราเราหาเดียว
ในกระเป๋าติ
ส่งชาวอันเจ้านำมาให้มื้อนั้นบ่แม่นบ่คนละอันบ่
คนละอัน
สีเขียวสีเขียวว่า
เพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้บ่แม่ตู้ ถุงมาจะใช้ใช่
ลูกหลานนี่ดิ
โอ้
ไป
คนเคยซื้อมาตะกี้พุ่นบ่
ได้ยังแน่ไปมื้อนี้
ได้แต่ยังจะเป็นเส้น
เกี้ยง
ยังเนาะโอ้มังเงาะ
มักเงาะ
มังเงาะ
มังเงาะ
ดำแท้น่ะ
มังเงาะก็จนมันยุบเนาะ
คือใช้รถ Fortuner มาอยู่คือกระเรียดแท้
ค่อยเราเรียกว่าเป็นคอยอัน
เพิ่นขายแนวนี้บ่เพิ่นขายแนวนี้บ่บ่แม่นบ่
โลเท่าไดนี่แม่ตู้
โอ้มังเงาะ
โลสาม
อากุ้ยแก้มึงดูหานะ
แกมึงรู้ห่ะคอยเดียวตะกี้คอย
ลองกินเบิ่งอะเมาลี
ฮะ
ลองกินเบิ่งอะ
เกี่ยวคอย
โอ้เน่าแล้ว
เน่าอีก
ชื่อมื้อนี้บ่ว่าดอกเฮ้ย
มันมากบ่เนาะ
ซื้อมาโลสามสิบห้าแกเบิ่งมันเน่าซ้ำเนาะ
ซื้อเองบ่
เพิ่นซื้อให้
ซื้อให้
เออสู่ชีวิตแห้งเลยเงาะเรา
งอก
เกิดเหตุไปคาดคิดว่าดีกัน
ทอดรถ
มันอากาศร้อนพ่อมาแหละ
ซื้อหมังงอเน่า
โอเคโอเคโอเค
เพราะว่ามันอากาศร้อนอะไรอย่างมันก็เน่าไว้
อยู่ได้เอาเองกันเน่าเป็นได้เนาะ
ไปบ่ล่ะพ่อละบ่บัดนี้โดย
พอแล้วคือสิลาบแล้วเนาะนางเนาะ
แล้ว
ลาบ
เป็นคนเป็นคนเมารถง่ายแต่ผู้นี้สินักกว่านะมาเบิ่งที่นี่
ลงมาจากรถนะ
ก้าวก้าวขามาได้เลยบ่
เยักเชียวยักเชียวมา
คำว่าชีคำว่าเฮิงกูนี่เนี่ยลงจะรถยันล่มเลย
ไปพากันไปจะจังโมงไง
ไปวัดก่อนบ่ไปทำบุญอยู่วัดเนาะ
หกโมง
ไปบุญเนาะ
โอ้แต่เศร้าอีสาน
ไปแต่เศร้าเนาะ
เอาไปแต่หกโมงมาส่ง
เดินทางหลายกิโลเติบเนาะ
แต่เอาท่านได้ออกไปเพื่อน
ไปแต่เช้าเนาะ
อยู่บ้านเลยเนาะ
กิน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 ส่งก่อนโอเคโอเคเมื่อวานนี่ก็คือเห็นไปบ่แม่นบ่เมื่อวานนี่บ่ได้ไปบ่เอ้าคือเห็นไปไปวัดแล้ววะ
ว่านนี่ไปแล้วว่าตัวคนนี้มาส่งคือเห็นเนาะ
เออ
ไปตลาด
ไปกินข้าวอยู่
ออกไปกินข้าวอยู่
ตลาดตรงหิน
โอเคโอเคจะอันบ่าวเตียงนัดนัดเจ้าว่าเพิ่นจะเอาสาวมาส่งเจ้าจะลืมบ่หรือว่าอะไรนะคือลืม
ลืมคิดอยากไปแล้วลืม
ได้ไปจนลืมเอาเนาะอันได้ไป
เออก็บ่เป็นหยังดอกไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
ทำบุญเนาะ
เออไปต่างไปเที่ยวไปทำบุญสุนทานให้ได้ได้ซะอ่าอ่าอ่า
มาละ
ก็ได้เห็นแล้วก็ดีแล้ว
เงาได้บ่นี่
เหงาเลย
ไก่สะเหงาจุดสิล่มตอนเราลงรถกี่นี่
มันเอา
เขาแม่กลัวว่าท่านคือสิล่มแล้วนะกินเนาะแม่นบอกน้องเตี้ย
เดี๋ยวเกิดเหตุบ่คาดคิดอีกแล้วเนาะ
คาดคิด
เกิดอะไรขึ้นกับน้องปลา
น้องปลาเกือบจะเป็นลม
มาหน้าเราจนซีดเนาะ
จังได๋กัน
อะไรกันเรื่องบ่คาดคิดอีก
เอาดีเลย
เกิดเรื่องเรื่อยกันแล้วเนาะ
จักสูตรไหมเนาะจักสูตรไหม
เกิดเรื่องใดก็ย่านได้เลย
พูดใกล้ๆนี่บ่เกิดเหตุบ่คาดคิดเป็น
ถามเบิดจะบ่ไปเที่ยวมัดทั้งหลายถามแล้วบ่
ไปฮอดสวนน้ำสุรินทร์บ่ได้ฮอดหิม
สุรินทร์แม่นสุรินทร์ซุกเนาะ
สุรินทร์ก็แม่นแหละ
สุรินทร์อยู่ดัก
บ่แม่น
ไปจังหม่องนะ
แล้วก็ไปปิ้งไก่เชโน่บ่แต่ว่าเห็นนี่เป็นบ่
ใช่บ่ล่ะ
ไปปิ้งไก่เชโน่ฮะกินเขาไปสวนน้ำสุรินทร์ฮะก็ไปเปิดหูเปิดตาก็อ่าก็เป็นครั้งแรกเด้
ผู้หลายคนเนาะพี่น้อง มาหาน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
บางคน
บานี้บานี้ถือว่าใส่เบ็ดปลาหมอมานะบัดนี้
มา
มาแน่มันก็
ทั้งนี้พี่น้องเนาะอันนี้ก็มาแล้วบ่บัดนี้
มานมาน
มาแล้วเนาะ
มานกันแล้วมื้อนี้
ที่ว่ามาถ่าน้องเพิ่นว่าสิบ่มานแล้วเพิ่นได้หลายเห็นมาลงมาจากรถ
หลายคน
เนาะเป็นไงความรู้สึกตื่นเต้นบ่คือว่าตกใจวะ
เราสิ้นแล้วเหรอ
สบายแล้ว
มารอเต็มอยู่ดิ
เออเต็มหงม่วงเลยพี่น้องเลยเผื่อรอน้องปลาเนาะ
มารอ มารอน้องลูกปลา
น้องปลา
ใกล้บ่บุญเรามันจังคือเรา
อยู่พี่เด้ออยู่พี่เด้อก่อนหกโมงนะ
แม่น
แซ่บเนาะ
เมารถ
แต่รถกินบ่ได้มันเมา มันไม่กินบ่มันเป็นยังมันเป็นอย่างห้า
กินแล้วอยากห้าง
กินจังไหน
บ่มันก็เมารถได้ต้องมันอยากกินส้มมันนี่ว่ายัง
อ่าจังไดก็ให้ทางน้องเพิ่นพักผ่อนก่อนจังนิดจังหน่อยเนาะ
อ๋อผู้เอ้ยเขาจะเอาน้ำมาพรมเนี่ย
น้ำมาผม
มามาโฮมมามาโฮมมาโฮม
น้ำมาห่มน้ำมาห่ม
ผมผมผมแม่น่ะ
สบายดีสบายดี
เด้อสบายดี
สบายดี
อ่าสบายดีสบายดี
แม่นคนน้องป่าคนเก่าอยู่หน้าลามความเครียดคนว่าตรงนี้จะพูดโอ้ยน้องเตี้ย
น้องเตี้ยสินะกลัวน้อง
เป็นยังไง
ปลาแล้ว
ลงรถก็เชี่ยแช่เชี่ยหัวคนรักกินเหล้ากินเบียร์มากบ่
หน้าตูบให้มาเอาจัก
ให้บ่
เตี้ยบอกว่าขนาดขี่รถไถเราก็ยังเมาร
ถไทยบ่
รถมิน
อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็ได้เห็นน้องป้าเพิ่นมาแต่เที่ยวแล้วเนาะทุกคนเนาะคือเบิ่งน้องเพิ่นก็คือสิเมื่อยหรือว่าเมารถเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราก็สิปล่อยให้อ่าทางช่องใหญ่เพิ่นก็คุยกับน้องป้าเพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้บริษัทสิขอตัวไปก่อนเด้อทุกคนอ่าสบายดี